สวัสดีครับผมวันนี้มันก็ มาที่สุดตาคลินิกนะครับผมสาขานวลจันทร์สองนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูแลผิวหน้ากัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะทำอะไรครับวันนี้ ขอเลื่อนรถก่อนนะ ครับผมเรามาถึงแล้วนะ ที่สุดตาคลินิกสาขานวลจันทร์สองนะครับ ขอล็อกรถก่อน นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทำเป็นตัวอะไรนะครับ Beauty Tech เหรอครับ
ใช่ค่ะ
Beauty Tech นี้ช่วยเรื่องอะไรนะครับ
ช่วยเรื่องหน้าขาวกระจ่างใสค่ะ หน้าชุ่มชื้น
หน้าขาวกระจ่างใสหน้าชุ่มชื้นลดสิว
ลดสิว ลดฝ้าลดกระ
ลดฝ้าลดกระนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนทำกันนะครับ ตัวนี้วิตามินตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรนะครับ
วิตามินตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังช่วยให้ผิวเนี่ยสว่าง แล้วก็เนียนกระจ่างใสด้วยใช่ คนที่สำหรับนักที่เป็นเอ่อสายปาร์ตี้นะคะ ก็ยังจะช่วยให้เรื่อง
ครับผม
ทำให้สมองเรา bright ขึ้น
อ๋อลดความอ่อนล้าส่ดชื่นขึ้นใช่ไหมครับ
ใช ใช่ ใช่ ค่ะ เหมาะเลยค่ะสำหรับสายปาร์ตี้ด้วย
โอเค ของผมนี่สำหรับผมนี่คือนอนน้อย
ใช่
น่าจะช่วยได้ทำให้แบบรู้สึก
ใช่
กระปรี้กระเปร่าขึ้น
ใช่ค่ะใช่
ใช้ทำ
ใช่
นี้ เนี่ยครับ Beauty Tech เหรอครับ
Beauty
อ๋อ Beauty Tech นะครับ เราก็ทำตัวแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นมาร์กหน้าใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
เป็นมาร์กหน้าอะไรครับตัวนี้
เป็นมาร์คทองค่ะ
มาร์กหน้าทองคำนะครับผมช่วยในเรื่องอะไรครับ
หน้าชุ่มชื้นเลยค่ะ
หน้าชุ่มชื้นนะครับผม
ทำเสร็จจะรู้สึกได้เลยว่าหน้าเราชุ่มชื้น
โอเคครับ นี่นะครับผมผิวหน้าหลังมาร์กหน้า ทองคำใช่ไหมครับ
ใช่
ชอบมากเลยนะ หน้าสว่างแล้วก็ดูชุ่มชื่นขึ้นมาทันทีเลย ครับ